โอเคนะท่านผู้ชมเราก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ กดเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี กด Space Bar กระโดดนะ Space Bar สองครั้งก็เป็นลอยขึ้นนะครับ ในโหมด Creative นะท่านผู้ชม อ่ากด Space Bar สองครั้งก็จะเป็น Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำด้วยตัว Type C to ยู เอส บี Hub เสียบกับเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือนะ ไม่ว่าจะเป็น iPad Tablet เนี่ย เพื่อเล่นเจ้าตัวเกม Minecraft แบบไม่ต้องลงแอป แล้วก็ไร้ delay ไร้หน่วงด้วยนะครับ สามารถใช้กับคีย์บอร์ดทั่วไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดมีสายหรือไร้สายนะ โดยการนำมาเสียบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ได้เลยนะ โดยการนำเมาส์คีย์บอร์ดมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เอาเจ้าตัวหัวเนี่ยเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ อืม ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับมือถือที่เป็น ยู เอส บี to Type C เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ หรือว่ามี Type C ในตัวนะครับ ในกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้เลย พระเอกของเราคือตัวนี้เลยนะครับ ยู เอส บี to Type C ตัวนี้นะ นี่เขาก็จะมีหัว Type C มาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี่ นี่เขาก็จะมีหัว Type C แบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเขาก็จะให้ในส่วนของ ยู เอส บี มา สาม ช่องนะ เป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะตัวนี้สามารถเสียบได้ทั้งเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็พอร์ตอื่นๆนะได้อีกช่องหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่เอามาเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เห็นไหมเสียบงี้เลยปึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็เอาสายเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยมาเสียบได้เลยนะท่านผู้ชมนะ มันจะมีทั้งหมด สี่ ช่องเนาะเอามาเสียบได้เลยนะครับ เมาส์ก็ หนึ่ง ช่อง คีย์บอร์ดก็ หนึ่ง ช่องนะครับ ที่จริงแล้วนี่นะครับ เราก็เสียบเมาส์เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบคีย์บอร์ดเข้าไป แค่นี้เองนะครับ นี่ออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะ นี่นะฮะ ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ จากนั้นเราก็เข้าเกม Minecraft ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่มันจะมีไอคอนเมาส์ขึ้นมาเนาะ เราก็เข้าเกม Minecraft นะครับ นี่กดเข้าเกม Minecraft ได้เลย โอ้โคตรเจ๋ง เอาละครับนี่เห็นไหมคนดูก็เล่นได้ปกติเลยนะท่านผู้ชมนะโคตรเจ๋งนะครับนี่เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะครับนี่เห็นไหมเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้ปกติเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูนะเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้ปกติเลยนะคนดูนี่กดตีตีบล็อกคลิกซ้ายนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ตีบล็อกคลิกซ้ายนะครับอ่าแล้วเราถ้าเราจะวางบล็อกนะครับ ก็กดคลิกขวานะ นี่ก็เล่นได้ปกติเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ากด E เปิดกระเป๋านะครับ ก็จะมีไอคอนเมาส์ขึ้นมานะอ่าแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรนะ โอเคนะท่านผู้ชมเราก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ กดเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี กด Space Bar กระโดดนะ Space Bar สองครั้งก็เป็นลอยขึ้นนะครับ ในโหมด Creative นะท่านผู้ชมอ่ากด Space Bar สองครั้งก็จะเป็น หล่นลงมานะครับ นี่กดเลข สอง หรือว่าเลข หนึ่ง เลข สอง เลข สาม เลข สี่เนี่ยใช้อาวุธนะท่านผู้ชมนะ ใช้ของนะครับอยู่ในช่องหรือว่ากดลูกกลิ้งเมาส์ก็ได้นะครับ กด E เปิดกระเป๋านะนี่ก็จะ กดได้กดได้คนดูนี่ scroll เมาส์ได้ด้วยนะครับเนี่ยเจ๋งวางของอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ โอ้โคตรเอาโคตรได้โคตรอันตรายอ่ะคนดูดิเห็นไหมก็ใช้งานได้จริงเลยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดอยู่นะครับ C ตัวนี้นะครับผมแปะไว้ให้นะราคาถูกแล้วก็สามารถใช้กับเมาส์คีย์บอร์ดทั่วไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้ากับข้างมือถือหรือว่า iPad Tablet เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ พิกัดสั่งซื้อตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเนาะหวานเจี๊ยบ